ไอออก50 บาท
เอาอย่าง สวัสดีครับพี่น้องมาขายหลอกขายผักแล้วข่อยสิซื้อซอยอยู่แต่ว่าให้ซีมซะก่อน
จะออก 100เอามา 100 เด้เด้อาชีพมันเปิดเลย
อุ๊ย ซื้อและบ่นะคือสิแกะ
แต่มาก่อนซิมนะยาย
ใส่กรอบอีหลีบ่เอาก็ยัดเอายัดเอา
กรอบอันนี้รุ่นนี้กรอบ
อุ๊ย
ครับ
โอ้
อันนี้คือสินค้าตัวอย่าง
อันนี้มีเยอะ
เอามือกัดบ่ได้
ไม่ใช่ acting โอ้ยก็กินอันใหม่
เอาอีหลีมันแข็งอีหลี
อย่าไปกินบักท่านกินอันพักนี่แหม่ เออนั่นอันนี้กีวี อันนี้มันม่วง อันนี้กล้วย
ขาย ขายโดนและบ่นี่
ฮะ
ขายโดนและบ่
เพิ่งขายเพิ่งเอามาขาย
เป็นเฮาสิศพแรก
บอ ขายได้กินอยู่บ้านแล้ว
ไม่เฮียใจเนี่ย
มองเอิญเขาขายอันถุงอันนั้นถุง500พุ่น
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
150 บาท
เอาของเพื่อนได้ยินมาหาสิบบ่หัน
150
เอาถุงหนึ่ง อุดหนุนเลยเด้อพี่น้องในห้องพระเอกวัดนี่
ลำโพงคุณนะ ลำโพงลำโพง
เอา เข้าสู่บรรยากาศการซ้อมครับพี่น้องบัดนี้ อีกหนึ่งฉากนะครับเตรียมตัวซ้อมละคร ซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ที่บ่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋ว เต็มที่ครับทีมงานทุกคน กำลังรอคิวเข้าฉากรอคิวเข้าซ้อม ขมักเขม้นในการซ้อมแต่ละคนพี่น้องแต่ว่าเริ่มหาวแล้วผู้ลางคนนะครับ <laughs> เซรากี้ นี่พี่
หมดเวลาเร็วมากคุณครูรู้สึกว่ารวดเร็วเหลือเกินไปแล้วนะหมดเวลามาเรียนวิชาอื่น สั่งมาทางไลน์กูเด้อ แล้วก็จะเป็นชั้นหนึ่งนี้เลย จริงๆฉันไม่เข้าก็ได้
อาจารย์นักดนตรีฟังทางนี้พี่น้องกำลังนั่นเทิงๆกำลังกันสาดกันฝนนะครับ เฉพาะกิจก่อนพี่น้องนะครับเฉพาะกิจนี่แหละ เพราะว่าไลฟ์นี้นะครับ ไลฟ์นี้เฉพาะกิจก็เลยอันนี้ก่อน ยะไรเขาก็มา อาบน้ำแล้ว สวรรค์ฉากพี่น้องพุทธะ บ่มีหอดหม่องสิอยู่คน อลังการแห้งนะครับ ใจเย็นอันนี้ก็ได้
ติดตามหาขับแขกพระเอกคือพระเอก
เพื่อที่จะ
โอ้ย
บ่
สอบมันดีๆเด้อท่านี่เด้อ
ตึดตึด
เออ
ตึดเออ
อย่าฝืดเด้
บ่ฝืนแล้วเนาะ
บ่แม่นกล้องบางทีก็บ่ได้แพน360องศาที่พี่น้องมันก็ต้องมีแพนแบบจังซี่จังซี่นะ
ก็ต้อง
อันนี้
ไปเบิ่งทาเสร็จแล้ว
ถอดแบบมาจาก
เพิ่นตลอด24ตลอดไล่บ่ได้
ไอ้พระเอกใหญ่ไหมไทยนะครับเนี่ย
ก็ให้เพิ่น
โอ้
อันนี้ก็พระเอกใหญ่การชัยสระไอเหมือนกัน
หมุนมีแนวหมุนบ่ มีเข็มขัดบ่เอา
อันนั้นเล่าตัวเข็มขัดใหญ่เล่าแม่
แค่เขากล้องก็ต้องแบบซับหน้าซับหยังหน้ามัน
โอ้หอน
นี่จะแม่นเนาะหมู่เจ้านี่เนาะ
คุณพระเอกวัดญี่ปุ่นย่างไปย่างไปย่างไปย่าง
เดี๋ยวสิพาเป็นพระเอกเนาะ
เข็มขัดใหญ่จากนี้สุดยอดพี่น้องจากนี้
นี่พระเอกวัดอยู่นี่
เตรียมเข้าฉากกันพี่น้อง อันนี้ก็พระเอกใหญ่นะครับ เมื่อกี้ใหญ่ไปแล้วผู้หนึ่ง
อันนั้นใหญ่อันนั้นดับเบิลใหญ่
โอ้ พระเอกใหญ่การชัยวิไลศิลป์อันนี้พระเอกใหญ่กมลชัยเพชรเมืองเลิง
กมลใหญ่ผู้น้อยๆกมลหมอลำใหญ่ผู้น้อยๆหมอลำใหญ่ผู้น้อยๆ
อิหยังก็ โอ้ยมาลำใหญ่ผู้น้อยๆเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเป็นพระเอกใหญ่ให้เป็นใหญ่อยู่แต่ว่าเป็นผู้น้อยๆว่าซั่น
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกเพราะว่านานไปแล้ว
เออ ข้อยก็เลยได้มากลายเป็นสื่อกลางโดยปริยายข้อยบ่ได้ตั้งใจสิเว้าให้ผู้ใดเด้
ปูให้เขาแหม
บ่
ปูทางให้เขาแหม
เป็นหยังเขาบ่อยากเบิ่งข่อยติเดี๋ยวไปจังไหน
บ่
เพราะว่าเขาเจ้าถามหาตา
บอก
ปูทางให้เขาตลอดเลย
ถามหาหยังบัดเทคนี่ถามมาข่อยนี่
มื้อนี้เห็นเบิดมื้อยังบ่ทันได้พอใจอีกเด้
เออ
สิเบิดอีกบ่นี่
นั่นมาเลย โอ้
อ๋อ ฆ่ากันแล้วบัดพระเอกใหญ่กับพระเอกใหญ่
อิหยังไง พระเอกเยอะไหมพระเอก
พุ่ง
พระเสือคืองามแท้มัน
เยอะ อีหยังเยอะหัว
ยัง
อิหยัง
อายุเยอะ
เออ
เอออันนั้นยกให้เจ้า
ปวดหัวไหม เบิดพารา2 เม็ดเหรอ
โกนในหนวดเข้า
ห่วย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  มันเป็นใครอยู่บ่นี่
บ่ท่านแล้ว
เอา
คอยบอกให้เจ้ายำมันกี่ซ้อน แล้วก็ล่มเจ้าคือบ่เฮ็ด
เขาบอกให้ซื้ออัน มันยำบ่ได้เผื่อมันบึ้งบังบึ้งบัง
เจ้าสิไปเขาแมวลาบ่นี่
บ่ จังน้อยพุ่นละ
ไหมไทย เจ้าต้องเฮ็ดจังซี่พร้อมเด้
เออ ไป
เข็มขัดซั่นเนาะเรามีเข็มขัดเรา
เฮ็ดเข็มขัดแน่ๆเออคือดีแท้
ฮะ เอาเข็มขัดใหม่
หมุนหมุน โอ้ ถึกใจพี่ถึกใจเนาะ กูถ่ายก่อนนะ
ฉากนี้พี่น้องฉากนี้เด็ดเด็ดสุดนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องกันแข่งกัน ฉากนี้เด็ดมากเลยนะครับ
ว้าว
วีวี อีปอบเอ้ยกลัวมันยุงไล่
เอาว่าดี
อ่า
ไปมักจากนี่พี่น้อง
กูบอก ว่าบ้าค่ะ ซื้อกูไปมาซื้อหมาสู
<laughs>
ว่า
สิบว่า
ให้แนวบริษัท
มันกะวีวีบาบ้า
สั้นตี
กะแจ็คสีละนอนี่
เว้ยว่าเบดีแท้
เอาเมายังอีกคะ
ก็ไอ้เคไปประธานนักเรียน
ไปหัวบ่ขึ้นแหม
หมู่บ้านกูไปเขาของนางอีฮา กูไปถ่ายคลิป
เอาหัวโทรศัพท์
เออเว้ยอยู่มึงเบิงบ่มึงเบิงบ่
อีมันบ่ดีให้แต่สุดใส่เอากูเบิ่งน้ำ
โอ๊ย
มึงจะหยิบเปิดให้มึงมึงจะปากเด้อ เห็นว่านี่ปากขอไงอีปอบ
โอ้โห
เลิศเลิศที่ สิบโดนเสียคือสูง
ยังไง
คอยหัวจนบ่ขึ้นทะแลกเอา
เขาปิดดีกันแต่
พ่อให้แล้วมึงทำนี่ล่ะ
ปาตาผู้ใดมาข้างหลังพี่น้องบัดนี้
อีวีวีไม่อยาก มึงมีร่างสังหรณ์อีหยังคือกูบอก
สังหรณ์ยังอีกคะ
ก็จะไม่ผู้ใดเหลียวเบิ่งเฮาอยู่เนี่ยกูว่า
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วไปแล้วไปแล้ว
จ่าดิเพ่
เอ๊ะกว้าง
มึงสังเกตเบิ่งดีๆเด้อ
อยู่ใส่คะ
กูได้ยินเสียงคนงาน
เอา
ว้าว
นั่นกูว่าแล้ว ป้าชิโถ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
จะมาหนีเบิ่งกระดู
โอ้เป็นยังไงเพื่อนผู้ใหญ่เขาไปหาสมโน
ป้าดเดี๋ยวว่างานกันมาสั่งมาจอเบิ่งคนตี
ไม่ได้จอผู้ใดจะมาถ่ายคลิปเพราะฉันพี่
ถ่ายคลิปเดี๋ยวมาลงทงลงทากูจะยังอย่างมันหนี
เอาก็พานมาทั้งนี้พอดีเดี๋ยวท่านพูดกันเต่าดำหน้ามาเลยเสียย่างไปใจ
เอ๊ะเข้าว่าไปเข่า
หนีมันผู้ใหญ่
ไปหาแม่สุภาพแม่สุภาพเขาบอกพื้น
แล้วแต่แล้วแต่ฉันยังบอกเพื่อนแล้ว
ยังไม่จบเพลิงจบเพลิง
แต่ฉันบอกพื้นแล้วกูมาตัดนี่
เพลิงแล้ว
จะดูคลิปใครก่อน
ตอนนี้ต่อ
ก็ติดโท
เลี่ยงกันเลย
เบี่ยงบางงานการภาษาสอดแน่สอดลูกสอดเห็นแต่เด็กของชาวบ้านจะสิเป็นสิตาย
หยุดนี่
เน็ตผู้ใดเร็วบ่
เรียกมางานการภาษาเขานะสูนั่นมาเรียกว่ามีเพียงคือพวกเขาไปเรียนมานางแจ้งไหนอย่างนี้ไหนโรงเรียนอีกแจ้หนู
หุบปาก ตอนนี้มันตอนเที่ยงค่ะเวลาเที่ยงค่ะผู้ใดเขาเรียนยังเที่ยงคะ
เที่ยงบ่ได้เรียนก็ต้องอยู่ในโรงเรียนตัวค่ะ
ป้ามาเถียงใส่กูเนี่ยมาเถียงกูค่ะ
บ่แม่นเด้มันท่านไปฮอดตอนนั้นจบเพลงสิถึงตอนบ่ ตอนนี้เขาจะบอกว่านี่แหละสูเบิ่งไม่ได้แดงที่มักบอกคือ ก็ส่งเข้าเพลง บอกไม่ได้แดงแล้วก็พอจบ
เออจะมาลืม
ต่อลืมหมดเพลงแสดงว่ายาท่านลงมา
ลืม เออลืมเพลง จะมาท่านไหนมานี่อยู่โอ้ยลืมไปหนี เขาสีอะไรไม่เดียง
เพลงกับเทศเข่าจริง
นี่เด้อพี่น้องไม่ได้แดง ตำแหน่งประชาสัมพันธ์
วีวี
ไม่อยาก
มีร่างสังหรณ์อีหยังบ้องบ่า
เอาสักหอยอย่างอีกคะนี่
คือจังผู้ใดเหลียวเบิ่งเฮาอยู่นี่แหม่จอบเบิ่งเฮาอยู่นี่
ใส่กูคือบ่เห็น
ฟังเสียงดีๆเด้อ นั่น นี่ยแดงอีหลีป้าดเรื่องสอนแม่ประจำหมู่บ้านอีหลีนี่ไงฮะ แต่ นั่น
ซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เรื่อยๆพี่น้องเด้
ส่งไหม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 
อ ซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลย
เบิ้งเบิ้งรูปไปเข็ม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 เสร็จ
เฝ้าพี่น้องเฝ้า
เนียนตรวจเจ้า
มึงเบิงมึงสู้เบิงว่าหัว
อยู่ในกลุ่ม 4,000แล้วเหลืออีก 6,000
ปาด
โปกความปลาคอไงฮะ
ใกล้แล้วพี่น้อง
เหลือ 6,000เหลือ 6,000
เหลือเวลายังเหลือเวลานะครับ
ดึงมือถือไปเบิ้งดึงมือถือไปสูง
โอ้ย
ว้ายเออ
ว่าให้เบิงเก็บใบนี่มันคือของกูผู้เดียวเนาะ
เอาอีนี่มัน ห่วง
เออเลิศนะสิวะ
อีห่านี่แม่
ขีดที่
เดี๋ยววีวี
หน่วยพวกเนาะ
มึงมีร่างสังหรณ์อีหยังบ่
แต่พออีหยังใช่หนิ
กูว่าก็ยังมีผู้ใดหลีกกำลังเหลียวเบิงเฮาอยู่นี่ล่ะ
ไม่ใส่ก็คือว่าเห็น
ทำทายยางไปเออยาง
กูว่าซุ่มสอบแน่นประจำหมู่บ้านมาอีกแล้วมือนี่
เป็นคนสุ่ม
อย่าว่าแต่ว่าแม่ยายแดง
กูว่าแม่นจะแดงเอาฟังเสียงเบิง นั่น
ว้าย
แม่นจะแดงอีหลีป้าติโท
เบิด
ไปเลยเจ้าไปเลย
เลิศพี่น้อง ปาด
ไม่ เย็บป่วงแล้วดิถ้าเย็บป่วง
โอ้ยมาเป็นคือเสียหนูปลาไม่เอาผัวจะเป็นยังไง
แม่ แม่ไม่ยืน
อันไม่เป็นคือเสียหนูปลาไม่เอาผัวจะเป็นยังไงนะ
เสียใจค่ะคุณแม่ เอาผัวก่อนเอาเมียนะคะ
ว้า เป็นไหนคะ
เฮ้ย กูว่าแล้วมาคุณแก่ยุคข้ามม่วงอะนะ กระเป๋าหอยตอกไปยืนด้วยห้างท่าเพื่อนทางท่าห้างอะนะ
ทัวแต่ผู้อื่นมาเบิ่งจากของสันปันและบอกขีโผมันนกหัง
<laughs> ทำไมล่ะคะ
หุบปากไปเลย
คนไม่ให้แต่ใจมันรักอ่ะ
ลากกระซ้ำแล้วว่าเพื่อนแต่ผู้อื่นมาเบิ่งลูกจากของเนาะ
ลูกฉันน่ะมันดีมันบอกเสเพคือบอกเพ้อดอกหนู
ลูกจากของดีมาตียังบ่ทันหูจักเนาะ หญิงมาหาแม่สุบังดู
แม่เป็นไงคือมาเถียงกับเพื่อนสาวหนูค่ะ
ลูกก้อยลูกก้อยว่าหยังกับลูกบ้างหันเนี่ย
แม่เพื่อนหนูได้หนีหนูบ่ได้หนีเพื่อนมาหักหนูแม่
ลูกก้อย
ว้ายลูกก้อย ผู้แสบผู้ไส้ผู้ใหญ่ผู้จิ้งหลายๆเป็นก็บอกเขาเป็นหมูเปลี่ยนก็บอกกับเทยเป็นหมู
โอปา
ลูกพูดจากว่ากับเทยมันต่อแหลหมดเลย
ตบจากบาทนะคะข้ามกระทั่งสองข้ามกระทั่งมันคิดตรงไหนฮะ
เอาเลยตบแม่
ผู้ใดก็จะว่าไปใส่ก็จะว่าอย่างกระซังว่าเขา
ตบ
เจ้าเขาเจ้าเอาไป
เออ
หุบปาก
ได้อยู่
ก้อย
แม่เพื่อจะไปตามแม่เขาหลาย
ว่าได้จังไหนก็เบิ่งเล่าดาฉันแน่
เออจะมาอะไรดอก
เธอเป็นลูกภาษาไหนเธอคือมาสั่งสอนแม่เธอ
แม่ใจมาหาดากับเธอหลาย
อุ้ย
เออ
ลูกไปยังหนีกูจะว่า
เอาอีก
โอ๊ยเนี่ยบางทีมันฝันเลยมันลูกก้อยจะเป็นแบบนี้
แม่ใจจะมาสอบได้บ้านหนีจากบ้านเลยบ้านเข้า
เออ ไป ไปจ้า
ปาดฉากนี้แม่พี่น้องสุดยอดอีหลีครับ
ไปครับบอกอีกได้นะ